ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เดินเลย
อันนี้เหรอ ผมจับเอามาถูกไหมเนี่ย กลับเลยไหม
แล้วเตี้ยมวางเตียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 หนึ่งแป๊บหนึ่งโอเค สวย อ้าว เอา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 ติดอะไร อุ้ย เอาเฮ้ย
ได้เวลากลับแบบ
เอาหลุด
เรื่องเล็บยาว
เหรอ
ไม่ไหวไหว
ไม่ไหวเหรอแล้ว
ตรงเล็บยาวมีทำ
เออ
กล้ามถึงแล้ว
ก็นั่นแหละ ก็มันเฝ้า
เราไม่เห็นเขาเราไม่เห็นกัน
นั่นแหละมันเฝ้าถ้ำอยู่เนี่ย
มองทางขวา
มองทางขวา
พี่เวลเท่าไรแล้วครับ
มันเฝ้าหน้าถ้ำอยู่ ประเด็นน่ะ มันเฝ้าหน้าถ้ำอยู่นะ
มันไปแล้ว
มันเฝ้าหน้าถ้ำอยู่อ่ะ
ลุยโลด
ลุยโลดเหรอ ถ้ำอยู่ไหนวะ
วิ่งเข้าไปเลย
แล้วถ้ำมันจะอยู่ไหนอ่ะ
ทุกคนจะพาพี่เขาไปตุยหรอพี่เขาเวลยังไม่เยอะ
เว้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมันตาม มันตาม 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ในใจ
วิ่งก่อน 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 ผมเลยถ้ำยังเนี่ย เลยแล้วใช่ป่ะ
เลยมาแล้วพี่
โอเค ไม่ไม่ไอเล็บยาวมันตามผมไม่ใช่อะไร เดี๋ยวไอเล็บยาวมันตาม
พี่วิ่งเลยมาแล้ว
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมล่อ
อัดตีนแตกเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> พี่
พี่ยังลงถังไม่ได้มอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมล่อไอ้เล็บยาวมานี่ก่อน
ซ้ายซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวล่อไอ้เล็บยาวมานี่ก่อน โอเคครับ ไป วิ่งครับ
วิ่งวิ่ง
โอเค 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 เราไม่สู้นะ ถ้าว่าจะสู้ผมก็พร้อมสู้ไง แต่ว่าถ้าว่าไม่แนะนำก็ไม่แนะนำครับ อยู่ไหนวะ
มองขวา
มอง อ๋อ นี่ไง
ยัน
โอเคครับ อุ๊ย
เป็นไรกันอักพี่เขาไม่พร้อมลงถ้ำ
เอา อุ๊ย ค้าง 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 โอเค ไอ้เล็บยาวมันไม่ตามใช่ไหม มันไม่ตามนะ
เหมือนเจออัลฟา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำตามที่ผมบอกนะครับ
โอเค จัดไปครับ
สวัสดีครับบก
สวัสดีครับ
มันเข้ามาไม่ได้
โอเค ขอบคุณคนที่กดติดตามใหม่นะครับ
เดินไปที่ถ้ำห้าเก้า
เอา เอาสัตว์ เอา เอา เอาไอ้นี่ไปด้วยไหม เอาไอ้ raptor ไปด้วยป่ะ
พี่เล็บยาวเขารูนั้นไม่ได้
อ๋อ โอเค ยังไงเราขุดเลยไหมคิตตันเนี่ย
รีบไปเอา
เอาคิตตันใช่ไหม
ด่วน
คิตตันใช่ป่ะ มันขุดไงวะเนี่ย ถึงป่ะวะ
ผมไปแล้วนะครับ
โอเคครับผม เฮ้ย แล้วไอ้ด้าน
พี่เดินไปแล้วกดไทดี้ไปเรื่อยๆถ้าหมายถึงอาร์ติแฟกต์
อืม
ตัวหนักนะ
นั่นแหละ ตัว ตัวผมจะหนักเนี่ย ปั๊บ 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 ปึ๊บ แล้วไอ้นี่เราอัพไอ้นี่เลย ถ้างั้นเราอัพกระเป๋าเลย อัพน้ำหนักเลย
ทิ้งก่อนก็ได้
ตรงซ้ายเรื่อยๆครับ
ขวาร้ายซ้ายดี
โอเค
ขี่แรปเตอร์
ขี่ raptor อ่ะ ขี่ raptor ปั๊บ อ่ะ tidy save ก่อน ปั๊บ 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 โอเคครับ
ทุกทุกที่รู้สึกไม่ปลอดภัยครับ
อ่ะ ผมมาสุดทางแล้ว
ตรงไปซ้าย
ฮึ
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวซ้ายเหรอ ซ้ายไหนอ่ะ นี่เหรอ
กด Tidy Save ช่วยอะไรหรอครับ
อ่า มันจะช่วยให้ไม่ให้พวกสัตว์ อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ พวกตัวในไอ้นี่อ่ะ
ใช่
มันจะไม่สปอน มันจะไม่เกิด ประมาณนั้นครับ
ตรงไปซ้าย
โอเคครับผม เรา tidy save เลยด่วนๆ <laughs> tidy save บ่อยๆ
ตรงไปเลยแล้ววิ่งยาว
โอเคครับ โอเค อ่ะ tidy save ก่อน เดี๋ยวใจเย็น
ถ้ำนี้ถ้ำเลย แล้วเตรียมสู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เตรียมสู้อะไรอ่ะ เตรียมสู้อะไร
ไรพิมพ์ผิด ผมมือสั่นเลย
เออ ผม ผมก็สั่นเหมือนกัน ซ้ายขวาครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวา
วิ่งตรงเลย
ฮะ ตรงไปไหนซ้าย
ซ้าย
โอเค ซ้ายครับ
อยากเล่นด้วยจังแต่เล่นไม่ได้
เอา ทำไมอ่ะ
ซ้าย
อ่ะ ไงต่อ
ซ้ายตรง
อ่ะ อันนี้เราไปทางไหนครับ
ที่ใด artifact แล้วเตรียมตัวสู้นะ วิ่ง
ฮะ ซ้ายหรือขวา ซ้าย
ซ้าย
ซ้ายครับ
วิ่งซ้าย
อ่า ซ้ายครับ
ซ้ายตรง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 
อุ้ย ทำ อุ้ย ทำไมตรงนี้มันสูง
ขวา
แล้วเราจะขึ้นได้เหรอ
ซ้ายเลยมีแรปเตอร์
เดี๋ยว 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 แล้วเราจะขึ้นได้เหรอ ตอนกลับอ่ะ
ขวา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 
โอเค ขวา
ตกนะพี่ชาย
ก็นั่นแหละ
ลงไปเลย
เฮ้อ เอา
ได้ที่ ขึ้นได้
เอา
พี่อยากเล่นด้วย
สรุปเราไป
เพราะสัตว์ทุกตัวห่วง artifact
สรุปเราไป
ได้ได้
เราไปซ้ายหรือขวา
ขึ้นได้มันมีทางขึ้น
โอเค อ่าอ่าอ่า
มีทางขึ้นขึ้น
โอเค จัดไปครับ
เดินตรงไป
โอเค
ผมเวลสี่สิบหก
โอเคครับ เฮ้ย
ซ้ายครับด่วน
อุ้ย เอ้า ผมตก
ซ้ายลกว่า
ผมตก ผมตก ผมตกโอเค
ซ้าย
โอเค โอเค มาลูกมา มาครับ เดี๋ยว tidy save ก่อน tidy save ก่อน ปั๊บ มา อีหนู
ทางขึ้นมันจะเป็นเนิน
ตรงไหนวะ
ซ้ายทางเข้าขาวทางออกครับ
โอเค มาครับ tidy save ไปก่อน ใจเย็น โอ้ย ผมสั่นนะเนี่ย มันจะ ผมต้องเจอตัวอะไรเนี่ย
สามารถเล่นด้วยกันได้ไหมครับ
ได้ครับ แต่ต้องเป็นออนไลน์นะ
ลองวิ่งขึ้นเนินดู วิอาง
อันนี้เรายังไงต่อเนี่ย
วิ่ง
วิ่งไปไหน มันไปไม่ได้นะเนี่ย สุดแล้วเนี่ย
ลงหลังแรกกอปอแรกกอปอก่อน
อ่า ลงหลังแรปเตอร์ก่อน แล้วกดหยุด
ลงจากแรปเตอร์
กดหยุดไว้นะ
มุด ลงแรปเตอร์ก่อน
โอเคครับผม
ไปเลย
โอเคครับ ไปครับ
พี่พึงลงถ้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เดินเลย
อันนี้เหรอ ผมจับเอามาถูกไหมเนี่ย กลับเลยไหม
แล้วเตี้ยมวางเตียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 หนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บแป๊บแป๊บผมยัง
อาร์ติแฟกต์อยู่หน้าเลย
เอาไม่ใช่ไม่ใช่อันที่ผมเก็บมาเมื่อกี้เหรอ
กลับกลับ
ใช่ใช่อันที่ผมกลับเอามาเมื่อกี้ไหม
ถูกแล้วเลส เดี๋ยวนี้ด่วน
เดี๋ยวนี้ด่วนโอเคครับ
เยได้แล้ว
โอเคไปครับ
ไม่ได้ได้
ไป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 
วางเตียงครับ
เอาวางเตียงด้วยเหรอ ผมต้องวางเตียงไว้ตรงนี้ป่ะ
เราได้ของแล้วกัปตันนนท์ ถูก
เดี๋ยวแล้วผมจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
ออกซ้ายนะ
ชึบโอเค
ถอยเลี้ยวซ้าย
อ่ะเราไปไหน อ่ะเราไปไหนครับ
วางตรงอาร์ติแฟกต์
ขวาหรือซ้าย
ไม่สิขวา
ฮะ
เนินซ้าย
เนินซ้าย อ๋อเนินอ๋อไอ้นี่นะ เฮ้ย
ขวา
เอาเอาขวาเหรอเอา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 
กลับสิครับรอไร
เอารออะไรครับกลับฮะ
ที่ผมต้องไปเรียนพิเศษ
โอเคครับผม
เอ้ามันขึ้นได้เฉย
ตั้งใจเรียนครับเอ้ย
วางเตียงตรงอาร์ติเฟก
อาติดฮะอาติเฟตตรงไหนอ่ะ
ขวา กลับทางเดิมที่มาเลย
ฮือทางไหนอ่ะผม
แอดอาร์เธอร์เลวินห้าร้อยห้าสิบห้า
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
ไปไหนนนท์
เอาไปไหนเอ้าผมมาผิดทาง
ไม่มีตัวอะไรตีแล้ว
ผมมาผิดทางเหรอเนี่ย แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
ถูกแล้วครับ
อันนี้ผมต้องเก็บไหมเนี่ย ต้องเก็บเลย
ย้อนย้อน
เอ้าผิดทางเหรอเนี่ย ผิดหรือถูก ผมผิดหรือถูก ถูกทางไหมเนี่ย
พวกนี้กัดที่พี่สลบเลยนะ
เฮ้ย
ถูก
เอ้าทำไมเจอไอ้นี่อีกแล้ว ผมมาถูกทางปะเนี่ย สรุปผมมาถูกทางป่ะวะ โอ้ย ของ
กลับสลิปขอสบายเลยนะพี่
เฮ้ยผม
สรุปเอาเตียงมาไม่ได้ใช้
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมมาถูกทางป่ะวะเนี่ย ฮะ สรุปผมมาถูกทางป่ะเนี่ย เอาเอาสู
แอดจานจีนดอกจันขีดล่างใช้มาได้ ผิดทาง
อ๋อ โอเค ผิดทางนะ ผมก็ยิ่งความจำไม่ค่อยดี
ลืมดูดู
โอเค เรามานี่ใช่ไหม เมื่อกี้เราออกมานี่ จากนั้นเราขึ้นไปนี่
เอ้าสูผิดทาง
ทางนี้ป่ะ
ขึ้นลงทางซ้ายขึ้นขวา
โอเคครับผม นี่นะ
ไม่ครับผมหลงในถ้ำนี้หนึ่งชั่วโมงอ่ะ
อันนี้ไปไหนเนี่ย
ดีครับสุดหล่อ
เราไปไหน เราไปขวา
ซ้ายซ้าย
ซ้ายนี่นะ
ผิดทาง
เอาผิดทางเหรอ สรุปผมต้องไปไหน
ตรง
ตรงใช่ไหม
ไปเลยเลย
ไปเลยไปเลย อ๋อโอเค
ทางออก
นี่เหรอ โห ทางออกแล้วผมต้องไปไหนต่อวะเนี่ย
ใช้แล้วพี่
อ้าว วนกลับมาที่เดิมเหรอเนี่ย
ไม่พี่ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เอ้าผมวนกลับมาที่เดิมเหรอเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่ไม่พี่มันทางออก ไม่ใช้ ไม่พี่ ทางเมื่อพี่ออก
ทางไหนอะ
ออกขวา
ทางขวานี่นะ
ทางขวา
โอเค ทางขวาครับ ไป
ขวายาวยาว
อ๋อ โอเค ขวายาวๆนะ
ผิดทางแล้วพี่
เอาผมจะเชื่อใครเนี่ย <laughs>
ตรงไปเลย
เอ้ย ทางนี้แหละ
ขวายาวเลย
นี่ไง
ขาวต่อสิครับ เย่เย่
ถูกป่ะ ไอ้นี่นะ นี่ใช่ไหม ถูกป่ะ ถูกดิ ต้องถูกดิ
ถูก
โอเค สวย อ้าว เอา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 ติดอะไร อุ้ย เอาเฮ้ย
ได้เวลากลับแบบ
เอาหลุด หลุด ชีพละ ผมจะไปเกิดตรงไหนวะน่ะ เฮ้ย <laughs> frame rate มันตก ผมงงว่ะ ผมเกิดไหนวะเนี่ย
หลุดห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เกิดใกล้อยู่ เกิดใกล้อยู่
ดูก่อนครับได้ของยัง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะได้แล้ว
ตรง
ได้แล้ว เฮ้ย ผมมาผิดทาง มาผิดทางแน่ มาผิดทางแล้วเนี่ย ใช่ปะวะ ขวาป่ะ
ถูก
ถูกก็เหรอ
ถูกแล้วแล้ว
ใช่เหรอ ดูเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่
ถ้าเจอพวกนั้นให้วิ่งสุดชีวิต
อ๋อ ไป วิ่งครับ กลับ
ถูก
โอเคครับ กลับไป วิ่ง วิ่ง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  เย้ แจ๋ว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  โอเคครับ เดี๋ยวผมเซฟแป๊บหนึ่งนะ
Let's go
ไปครับ let's go ฮะ ไปวิ่งกลับบ้านครับ โอ้ย ใจเต้น โอ้ย สูอย่าพาเฮ็ดจังสีอีกจักเทื่อเด้อ อย่าหาเอ็ดเด้อ โอ้ย ขอบคุณคนที่กดติดตามใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตาม ขอบคุณทุกคนที่
พี่ครับขุดคริสตัลไว้เยอะๆดีนะ
กดใจ
ตอนเวลเยอะๆสำคัญมาก
โอเคครับผม
กลับก่อนครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวเรากลับไปตั้งหลักก่อนนะ เอ้า เราทะลุมาตรงนี้ก็ได้นี่หว่า โอ้ เออ เราทะลุมาตรงนี้ก็ได้นี่หว่า อะไรวะน่ะ
ทางเดิม
โอเค มา ดูกัน
พี่ครับผมอยากเล่นด้วย
โอ้โห ผมเล่นออฟไลน์ครับผม อ่า แล้วเราทำไงต่อครับ
จับนกบินมาก็จบ
โอ้โห จับนกบินมา เลเวลยังขี่นกไม่ได้ครับ
ได้นาไม้
เอ่อ อันนี้เรา
เยี่ยมเลยครับ
เรากดอันไหนอ่ะ
เอาไปใส่ พี่ครับผมรู้จักที่ของดี
อ่า
ตรงแท่นครับ
เอ่อ เราต้อง
ตามไปก่อนเรื่อยๆ
อ๋อ นี่ไง อะไรวะน่ะ
กดใส่
กดใส่
หนึ่งแสนสี่หมื่นแล้ว
ปั๊บโอเค แล้วเราก็ได้กุญแจเหรอ หรืออะไรวะ ผมต้องรอเหรอ
รอครับ
โอเค รอมันจิ้วลงมาใช่ไหม
ได้ขาวน พี่เวลเท่าไรครับ
เวลสามสิบเอ็ดครับผม
ดูทีตัว
ดูที่ตัว ดูอ่ะ ดูที่ตัว
จับได้แล้วนก
ยัง ยัง ยังไม่มี จับได้แล้วนกจับได้ครับ แต่ยังขี่ไม่ได้
พี่จับยูนิคอลให้ดูหน่อยครับ
โห ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอะ
ที่ทำของ
ที่ทำของ อยู่ที่ทำของที่ครับ
พี่ครับผมรู้จักทีนี้ดีเลย
นั่นไหนอะ
ทีได้แล้ว
พี่ได้แล้ว อันนี้เหรอ นี่นะที่ผมได้อะนะ
ขวานครับ พรได้ขวาน
โอ้โห ไอ้นี่นะ จบละ จบละ อันนี้มันอะไรวะเนี่ย